พรรคประชาชนขอแสดงความกังวลและไม่เห็นด้วยกับเหตุการณ์ในวันนี้ที่คุณเศรษฐาทวีสินถูกวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยศาลรัฐธรรมนูญพรรคประชาชนยืนยันว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองควรมีจริยธรรมและความซื่อสัตย์สุจริตอย่างไรก็ตามเรื่องจริยธรรมเป็นเรื่องที่ต่างคนต่างตีความไม่เหมือนกันดังนั้นตราบใดที่การกระทำนั้นไม่ได้เป็นการทุจริตอย่างโจ่งแจ้งตามที่มีบทลงโทษตามกฎหมายครอบคลุมไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วเรื่องของจริยธรรมจึงเป็นความรับผิดชอบทางการเมืองที่ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินพรรคประชาชนจึงไม่เห็นด้วยที่รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระผูกขาดการตีความเรื่องมาตรฐานจริยธรรมตามดุลพินิจของตนเอง จนเสี่ยงจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนดังเช่นกรณีของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินในวันนี้
คือการอธิบายเหตุผลว่ารอดเนี่ย เป็นการอธิบายในเชิงความรู้สึก
อืม
ไม่ได้หยิบยกเรื่องข้อกฎหมาย ข้อเท็จจริงมาอธิบายความ และเป็นการสร้างกระแสความเชื่อ ให้คุณเศรษฐาได้เชื่อตามนั้นจริงๆเพราะเนี่ยนะครับ
อืม
ทุกคนต่างก็รู้ว่าอาวุธชิ้นสุดท้ายในมือของคุณเศรษฐา คืออำนาจในการยุบสภา
อืม
วันนี้ถ้าคุณเศรษฐาเนี่ย ซึ่งผมไม่รู้ว่าวันนี้จะอยู่ในสภาพอย่างไร ระหว่างการเป็นนายกกับอดีตนายก กับสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำตรงๆผมไม่มีทางเชื่อเด็ดขาดว่า คุณเศรษฐาจะมีอำนาจในการแต่งตั้ง คณะรัฐมนตรีในโควต้าของพรรคเพื่อไทยโดยเด็ดขาด แต่การเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นตำแหน่งที่ต้องรับผิดชอบจากการกระทำ เพราะเป็นผู้เสนอโปรดเกล้าและเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ จะคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้ แต่แน่นอนที่สุดนะครับ เราหลังจากคุณเศรษฐาได้สัมภาษณ์ที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้า เราก็ไม่ได้ยินเสียงคุณเศรษฐาอีกเลย ความสนใจที่สังคมไทยสื่อสารมวลชน ประชาชนนักการเมือง ทุกฝ่าย ก็ ลืมคุณเศรษฐาไปแล้ว และก็มุ่งไปยังสิ่งที่ปรากฏเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมา ที่บ้านจันทร์สองล่า ที่มีการเชิญเอาบรรดา ตัวแทนจากพรรคการเมืองต่างๆทั้งระดับหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค ไปเจรจา และและก็ออกผลอย่างเร่งด่วน นั่นคือเลขาธิการของสภาผู้แทนราษฎร นัดหมายตอน สิบโมงเช้าของวันศุกร์นี้เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ และเสียงก็อื้ออึงกันมาเนี่ยความเป็นจริงนั้น เราได้ยินเสียงนี้มาตั้งแต่สนามกอล์ฟที่เขาใหญ่แล้ว
อืม
ว่าจะต้องเป็นคุณชัยเกษมนิติสิริ
อืม
คุณชัยเกษมก่อนหน้านี้ นะครับ ซึ่ง ก็ ให้เหตุผลปัญหาเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
การหาเสียงเลือกตั้ง แทบจะไม่ได้หาเสียงเลือกตั้ง ทุกคนก็รู้ว่า ท่านมีปัญหาเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อคุณเศรษฐาต้องมีอันเป็นไปเนี่ย จากคนที่คุณเศรษฐาต้องเชื่อมากที่สุดนะ แต่ว่าหลังจากคุณเศรษฐามีอันเป็นไป คนที่ทำให้คุณเศรษฐาต้องมีอันเป็นไปเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขาพูดกับคุณเศรษฐาว่ายังไงบ้าง แต่คุณเศรษฐาเนี่ยนะครับจะไม่มีความสำคัญใดๆอีกต่อไป เรื่องราวที่เกิดขึ้นถัดจากนี้ไป ก็เป็นชะตากรรมที่คุณเศรษฐาจะต้องรับผิดชอบไป
อืม
แต่ถามว่าเนี่ยนะครับทำไมต้องเอาคุณชัยเกษมขึ้นมา
ค่ะ
เพราะต้องไม่ลืมว่าเดิมคุณชัยเกษมเป็นอัยการสูงสุด วันนี้ถ้าใครฟังการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้น คือความเป็นจริงผมเนี่ยโดยส่วนตัวและวันนี้ก็ยังดีอยู่กับคุณพิชิตชื่นบานโดยส่วนตัวนี่รักกัน และคุณเศรษฐาทวีสินนี่ผมไม่รู้จักกันไม่มีอะไรเป็นการส่วนตัวกัน แต่ที่น่าสนใจก็คือในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่บอกว่าแม้ว่า อัยการสูงสุดจะไม่สั่งฟ้องก็ตาม นะครับแต่ไม่ได้ว่า
อืม
ความผิดจะหมดสิ้นไป อัยการสูงสุดในขณะนั้นที่สั่งไม่ฟ้องชื่อชัยเกษมนิติสิริ
อืม
และที่สำคัญในคดีก่อการร้ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย อดีตนายกทักษิณเป็นจำเลยที่หนึ่งคุณวีรการจำเลยที่สองนายจตุพรพรหมพันธ์เป็นจำเลยที่สาม นายชัยเกษมเนี่ยสั่งไม่ฟ้อง นะครับฐานะอัยการสูงสุดจะโดยนามใครก็ตาม
ค่ะ
อดีตนายกทักษิณเพียงแค่คนเดียว คุณเศรษฐคุณวีรการก็ร่นเป็นจำเลยที่หนึ่ง
อืม
ผมก็ไปต่อเป็นจำเลยที่สองแทนจากสามมาสอง
ค่ะ
และก็มีอีกหลากหลายเรื่องราวอีกหลายคดี ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม คุณชัยเกษมภายใต้สุขภาพที่จำกัด
อืม
มีปัญหาเรื่องราวในอดีตและเกี่ยวข้องกับคดีที่คุณเศรษฐาพ้นไปด้วยนะ นะครับไม่ว่าทางตรงทางทางอ้อมแต่ว่าได้มีการหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็เห็นแล้วว่า เขาไม่กล้าที่จะเอาคุณอุ้งอิงเข้ามา
อืม
เพราะคุณอุ้งอิงเข้ามานี่เร่งสถานการณ์เลยนะ
อืม
ผมเชื่อว่าแม่เขาไม่มีวันที่จะยอม
อืม
เพราะเนี่ยนะครับอย่างเศรษฐาทวีสิน แม้ว่าจะไม่มีคนรักแต่ไม่มีคนเกลียดเข้าไส้นะ
ค่ะ
เขาเป็นคนที่ไร้ตัวตนไม่มีตัวตนทั้งที่ตัวสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซน หาความรักไม่ได้ก็ความชังก็แทบไม่มี เป็นคนที่คนไม่มีความรู้สึกรักผูกพันไม่มีความรู้สึกเสียดายเป็นคนอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย เธอมีบุคลิกพิเศษนะที่เรียกความชิงชังได้เร็วมากนะ จากการสปีดต่างๆปิดสวิตช์สวซึ่งไปทั้งตัวนะครับปิดสวิตช์สามปอดูหน้าดิฉันไว้
มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี
คือ ไปทั้งตัว เพราะฉะนั้นพอผลลัพธ์มันตรงกันข้ามเนี่ย อารมณ์คนไทยมันหมั่นไส้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณวิ่งมาเป็นเนี่ยเร็วมาก
อืม
และยังจะต้องทำดิจิตอลวอลเล็ตต่อ
อืม
ทำบ่อนต่อ
อืม
นะครับแล้วก็เก้าสิบเก้าปีไอ้คอนโดพร้อมที่ดินแลนด์บริดจ์เก้าสิบเก้าปีต่อ เขาจะให้คุณอุ๊งอิ๊งมาติดคุกอ่ะ คุณชัยเกษมเนี่ยนะครับติดคุกตลอดชีวิตก็มีชีวิตอยู่ไม่กี่ปีอ่ะ ไม่ดีกว่า และท้ายที่สุดก็ต้องเห็นไหมระดับเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นคนดื้อคนหนึ่งนะ ยังท้ายที่สุดยังจะต้องพังได้เลย ทีนี้เนี่ยนะครับพอมาถึงกรณีวันนี้ผมไม่รู้ว่าพรรคร่วมคิดยังไงนะ
อืม
แต่ถามว่าประเทศนี้เนี่ย มันควรไหม ที่นักโทษที่ยังเป็นอยู่เนี่ยอยู่ในระหว่างการพักโทษ และต้องคดีประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง เรียกบรรดาพรรคการเมืองต่างๆไปคุยในบ้านได้
เออ
เราจะจะตั้งรัฐบาลกับคนเลี้ยงหลานแบบนี้
อืม
เอากันแบบนี้ถามจริงอ่ะ เพราะพรรคการเมืองบุคคลภายนอกเขาเข้าไปแทรกแซงไม่ได้นะเข้าไปครอบงำไม่ได้ไอ้นี่ใหญ่กว่าทุกพรรค และปัญหานี่นะครับก็เห็นกันทั้งหมดนี่ภาพนี่นะครับผู้สื่อข่าวถ่ายเป็นคลิปเต็มกันไปหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
หน้าบ้านจันทร์สองล่า
ใช่
แล้วเราถามว่าใครจะตั้งรัฐบาล คนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต ในคดีทุจริต นะครับจากโทษสิบสองปีเหลือสิบจากจากสิบนับพร้อมเหลือแปดจากแปดเหลือปีจากปีไม่เหลือสักวันนึง
อืม
แล้วรายงานของกรรมการสิทธิ์ชัดเจน นะครับว่าเป็นการนี่นะครับเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่ชอบของสองหน่วยงานที่ไปช่วย
อืม
และก็มีพฤติกรรมเหมือนกับการป่วยทิพย์ และนี่ก็รอผลจากแพทยสภา แต่ว่าท้ายที่สุดเลยนะครับ วันนี้เรียกหัวหน้าพรรคการเมืองต่างๆเข้าไปประชุม แล้วก็เสนอคุณชัยเกษมซึ่งเคยสั่งไม่ฟ้องตัวเองอะ
เออ
บ้านเมืองเราจะอยู่กันแบบนี้อ่ะ คือคนเศรษฐาเนี่ยจะชั่วดีทีห่างนั้นเนี่ย ตัวเองเนี่ยนะครับไม่ได้ตายกับใครก็ตายจากพวกเดียวกันเองนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ผมอยากให้สังคมไทยได้ตั้งสติผมไม่ได้กลัวอะไรคือใครมาก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะ นะครับผมไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมืองใด คดียาวเป็นหางว่าวเนี่ยเรื่องเมื่อสิบ สิบห้าปีที่แล้วสิบหกปีสิบเจ็ดปีที่แล้วดีไม่เอาเรื่องที่เมื่อชาติที่แล้วมาเล่นงาน
อืม
แต่ว่าบ้านเมืองเราจะเดินต่อไปได้ไง คุณชัยเกษมมาก็ต้องเอาเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตต่อ
อืม
คุณชัยเกษมมาก็ต้องเอาบ่อนต่อ
อืม
เอาคอนโดเก้าสิบเก้าปี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ เอาแลนด์บริดจ์เนี่ยนะครับที่ สามแสน ได้เก้าสิบเก้าปีต่อ ไอ้นั่นต่างหากที่ผมไม่เห็นด้วยกับกรณีของเศรษฐาทวีสิน
อืม
ไม่มีเรื่องส่วนตัวใดๆกันทั้งสิ้นแต่ว่าหัวใจหลักเนี่ย นะครับความผิดตามข้อกฎหมายก็ว่ากันไปเพราะว่าเนี่ยครับมันเถียงกันไม่ได้หรอกนะครับศาลฎีกาพิพากษาสำนักงานศาลยุติธรรมทำหนังสือถึงสภาทนายความตามความที่ปรากฏเลขาครมทำหนังสือไปถามกฤษฎีกาก็ถามไม่ครบเจตนาเป็นอื่นกันไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าบ้านเมืองนี้เนี่ยครับเราจะปล่อยให้ดิจิตอลวอลเล็ตมันเดินต่อ
อืม
ผมบอกว่านายกจากพรรคอื่นเนี่ย นะครับขึ้นมาแล้วก็บอกว่าดิจิตอลวอลเล็ตเลิกให้แจกเป็นเงินสดแทน โอ้โหกระแสจะมาเลยคนก็จะลืมเรื่องราวต่างๆบ้านเมืองอย่างน้อยก็เสพสุขจนกระทั่งเงินหมื่นได้หมดไปเราแลกกับการทำลายเนี่ยนะครับเรื่องศีลธรรมอบายมุขมากมาย มันเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีการมัดมือก็เลียนแบบพรรคก้าวไกลที่ถูกยุบ นะครับก็ก้าวไกลถูกยุบวันที่เจ็ดวันที่เก้าก็ไปพรรคถิ่นกาขาวเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคประชาชน เพราะว่าถ้าก้าวไกลเนี่ยนะครับ ชะล่าใจเนี่ยครับไปหลังวันนี้จะไปไม่ครบแล้วถ้าไปหลังวันนี้
อืม
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยนะครับยังวันนี้ยังไม่รู้ผลนะ นะครับเจ้าของทุนยังไม่อยากเสี่ยงกลัวผิดพลาด
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เพราะว่าดูแรงเหวี่ยงในพรรคในพรรคเพื่อไทยเหมือนกันก็ต้องรีบดับไฟ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าปล่อยมันเกิดแรงกระเพื่อมขึ้นมาพอได้ตัวนายกแล้วเนี่ยอำนาจการต่อรองมันก็จะมาอยู่เนี่ยนะครับเจ้าของบ้านวันนี้
อื
แต่ถ้ายังไม่มีนายกนั้นเนี่ยแน่นอนที่สุดนะครับมีสิ่งเดียวที่จะขู่ได้ก็คือไม่ใช่นั้นจะไปจับมือกับพรรคประชาชนนะ
ม อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็บอกมาตั้งแต่ต้น และได้ยินมาตั้งแต่ต้นว่าวันนี้สองพรรคนี้รวมกันได้สองร้อยแปดสิบสี่นะ แต่ว่าข้อเท็จจริงภายในนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
จะไม่ถึงสองร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ว่าเนี่ยนะครับส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรผมว่าแต่แล้วพรรคไปตรวจสอบกันได้ แต่ว่าถ้าไม่มีเรื่องนี้ไม่มีอะไรมาต่อรองนะ
อืม
แต่ว่าเราเนี่ยนะครับการเริ่มต้นจัดตั้งรัฐบาลพันแบบนี้เนี่ย ไปจัดที่บ้านจันทร์ส่องหล้าได้อะ
อ ม
คือหมายความว่าตัวตัวเองไม่เป็นคนถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตจากคดีทุจริตคอร์รัปชัน และอยู่ในระหว่างการพักโทษ ขออนุญาตไปต่างประเทศศาลยังไม่ให้เลย มันจะตั้งรัฐบาล วันศุกร์ก็มัดมือเลย พรรคร่วมรัฐบาลไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย เพราะฉะนั้นผมเองก็เห็นว่าเนี่ยนะครับ ถ้าบ้านเมืองนี้เนี่ยนะครับเรายินยอมให้สิ่งข้างหน้ามันได้คุณชัยเกษมแตกต่างอะไรจากคุณเศรษฐา และหนักกว่าคุณเศรษฐาด้วยอย่างน้อยคุณเศรษฐายังเล่นฟุตบอลได้เดินเร็วได้ไอ้นี่ก็ต่อแต่ต่อแต่แล้วเนี่ย เห็นไหม แต่ว่าเหมือนกันก็คือว่าตัดสินใจเองได้ไหม แยกแยะเนี่ยนะครับผิดชอบชั่วดีได้ไหม เอาถ้าบอกแยกแยะได้เราก็จะถามว่าแยกแยะเรื่องอะไรบ้างจะไล่ให้เป็นประเด็นเลย ดังนั้นเนี่ยนะครับอยากให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามการมัดมือชกมัดมือชกกันเนี่ยนะ สถานการณ์ลงมืออย่างรวดเร็ว คุณเศรษฐาก็เป็นหมาหัวเน่าไปไม่มีใครสนใจเนี่ยนะครับหลังจากทำเนียบนะครับเมื่อสัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายไป แต่นะครับถนนทุกสายมุ่งไปที่
บ้านจันทร์
บ้านจันทร์สองล่าง แล้วพรรคการเมืองก็ไม่มีทางเลือกเข้าไป คนที่นั่งหัวโต๊ะก็เป็นนักโทษอยู่พักโทษแล้วแล้วจะเป็นแบบนี้
อืม
คือหมายความว่าเนี่ยนะครับ คือถ้าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนัดไปคุยสถานที่ยังก็ยังพอดูได้อยู่ ไอ้นี่ต้องเอากันแบบนี้ต้องโชว์ใช่ไหม คือโรงแรมถมเถไปนัดตรงไหนกันก็ได้ไม่เห็นแปลกอะไรเนี่ย
อืม หรือกลัวเรื่องความปลอดภัยเรื่องความลับอะไรต่างๆก็เลย
ความลับอะไร
เดี๋ยวมันหลุดรอดแต่จริงๆนี่ก็ออกมาปุ๊บก็รู้แล้วนะคะว่าใคร
มี ความลับอะไร
<laughs> เรื่องเจรจาต่อรองอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
อ้าว ใครก็จะเข้าไป แล้วแล้วแล้วมีความลับไหมนะ
อืม
ก็ได้ยินอยู่แล้วว่าเสนอชื่อคุณชัยเกษมความจริงได้ยินมาตั้งแต่สนามกอล์ฟเขาใหญ่อยู่แล้ว
อืม
นอกจากเรื่องอื่นๆแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นมัน คือคนเราอย่าอะไรที่มันมันมากไป
อืม
คุณมีที่เป็นเป็นพันที่หรือว่าที่ตรงไหนเลือกได้ นะครับเพราะค่าบ้านมีค่าเท่ากันก็พรรคแต่ละพรรคก็ต้องกลับไปพูดกับสมาชิกพรรค กรรมดาสสมีความลับอะไร
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งของมันคุณมาท้าทายอารมณ์อะไรประชาชน คุณเป็นนักโทษอยู่ขออนุญาตกลับเข้ามาเลี้ยงหลานผมแก่แล้วนะครับทวิตเตอร์สองรอบ และสุดท้ายเป็นยังไงเมื่อวานนี้ก็ยังไปอวดอุตริว่าต้องได้สองร้อยในสามปีข้างหน้า อย่าไปกลัวเอองเอไออะไรกันไป แต่ว่าเนี่ยนะครับเห็นไหมไม่รู้สึกนี่นะครับอับอายขายขี้หน้าหรือไม่ได้มาเลี้ยงหลาน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ เราเองก็เห็นผลทางการเมืองถัดจากนี้ไป นะครับหลายคนหน้าแหกหน้าแตกไปตามๆกันอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดนั้น วันนี้ไปโทษใครเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองไม่ได้ มันเป็นยุคระบาดสัตว์สูงสุด เราเองก็ยังแข็งใจ วันนี้ไปออกรายการช่องสแตนดาร์ด
เป็นยังไงบ้างคะ
กำลังจะอ่านเนี่ย ถามถามทางคุณจตุพรคิดว่ารอดบอกอย่างไรก็สวนไม่รอด
อืม
แม้ว่ากระแสสังคมบอกเขียนว่ารอดไป
ใช่
นะครับไปไปช่องอะไรก็ตามก่อนหน้านี้นะครับรายการเคลียร์ชัดๆก็เหมือนกันยืนยันว่าไม่รอด
อืม
ทั้งที่กระแสนี้มันรอดไปหมดแล้วนะ
ใช่ค่ะ
วงการวงการเล่นการพนันเนี่ยนะครับจากเหมอเหมอมานะครับมามาห้าสี่ไปสองหนึ่งไปสามหนึ่ง
อ่า เออ
นะครับแต่ว่าถ้าถ้าวงการพนันมาเล่นแบบนี้ เล่นเหมือนว่าเศรษฐารอดเนี่ยถึงสามหนึ่งเนี่ย แต่ว่าถ้าเป็นในวงการเลือกตั้งเขาคิดว่าอย่าเล่นแบบนี้จะไม่รอด
อื
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้น
ม
เราเองก็เห็นแรงการเดินอะไรต่างๆกันมากมาย แต่เราก็เชื่อว่าบ้านเมืองนั้นเนี่ย ย่อมมีสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ย่อมมีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ มากกว่าสิ่งที่เลวทรามต่ำช้า แต่สิ่งที่เราต้องกังวลกันต่อก็คือว่าการไม่แยแสต่อความรู้สึกของประชาชน
อืม
คำวินิจฉัยวันนี้ไม่มีผลเรื่องจริยธรรม
อืม
นะครับ ความสุจริตเป็นที่ประจักษ์
ใช่ค่ะ
ถามว่าคนที่ทุจริต ต้องคดีทุจริตและไม่รู้เนี่ยครับกลไกของรัฐได้ไปยึดตามคำพิพากษาได้ครบถ้วนแล้วอย่างนั้น
อืม อืม
มาเป็นคนจัดตั้งรัฐบาล ถามว่าเลยนะครับ <laughs> มีมาตรฐานทางจริยธรรม
อืม
คุณมีหน้าที่อะไรเอา นะครับก็คือหมายความว่าการจะมาเป็นผู้จัดการรัฐบาลเนี่ย จะโดยทางตรงทางอ้อมก็ตามมา แต่เรียกบรรดาพรรคการเมืองต่างๆเข้าบ้านเนี่ยควรนะ
แต่วันนี้เท่าที่ดูเนี่ยแกนแกนหลักๆก็ไม่มีใครอยู่ในประเทศเลยนะคะ คุณอิงก็อยู่จีน คุณภูมิธรรมเองก็อยู่ต่างประเทศ ก็ดูเหมือนจะเหลือแต่คุณทักษิณที่อยู่เมืองไทย
คือปัญหาหลักก็คือหมายความว่า คือทางนายกทักษิณเนี่ย คือวันนี้ไม่รู้ตัวเองว่าเป็นอะไร
อืม
เขาเป็นอะไร เอาถามก่อนเป็นอะไร
ก็ณวันนี้ก็คงเป็น นักโทษถูกไหมคะ
อ่า
ที่ที่อยู่ในระหว่างการพักโทษอยู่
อ่า
แล้วก็มีคดีหนึ่งหนึ่งสองที่เนี่ยเดี๋ยวสิบเก้าสิงหาคมเนี้ย
อ่าแล้ว แล้วถามถามก่อนวันที่ทวิตเตอร์บอกขออนุญาตกลับมาเลี้ยงหลานผมแก่แล้วนะครับ วันนั้นขออนุญาตใคร
อืม อืม
ลองบอกว่าที่ขออนุญาตใคร
ขออนุญาตประชาชนในประเทศไทยมั้งคะ
เราโง่ถึงขนาดนั้นเหรอ <laughs> คือหมายความว่าโง่ถึงขนาดนั้นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า บ้านเมืองเนี่ยมันเสียหายมาก แล้วเสร็จแล้วนะครับการไม่แยแสจะตั้งรัฐบาลกันแบบนี้ถามจริงอะ เราจึงไม่แปลกใจเลยต้องไปวางแผนขังไง พอขังไม่ได้ก็วางแผนจะไปถอนประกันกันได้ต่อผมถามทุกกระบวนการของบ้านเมือง คนที่ต้องคำพิพากษาคดีทุจริตคอร์รัปชันรัฐธรรมนูญในตัดสิทธิการเมืองตลอดชีวิตและอยู่ในระหว่างการพักโทษ และยังต้องคดีหนึ่งหนึ่งสอง มานั่งเรียกพรรคการเมืองหัวหน้าพรรคการเมืองต่างๆได้เหรอ นั่นได้เหรอ
อืม
เห็นไหมไอ้นี่คือความเสียหายถ้าเราไม่รู้สึกรู้สากับเรื่องเหล่านี้เลย แปลว่าบ้านเมืองนี้เราหาหลักอะไรไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่อยากจะบอกไปยังพี่น้องประชาชนทั้งหลาย นะครับว่า คือวันนี้วันพรุ่งนี้เนี่ยอื้ออึงกันไปหมด
ใช่
นะครับวันศุกร์ก็อื้ออึงกันทุกอย่างอื้ออึงกันไปหมด
อืม
เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับท้ายที่สุดนั้น เราเนี่ยนะครับจะต้องตัดสินใจกันอย่างไร นะครับในหมู่พี่น้องประชาชนก็น่าเห็นใจกันมากที่สุดไม่รู้จะทำยังไง นะครับอำนาจและผลประโยชน์มันมากเหลือเกินนี่ไม่แย่แสศาลรัฐธรรมนูญตัดสินยังไม่ทัน ความยังไม่ทันแห้งเลยเรื่องจริยธรรมเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ คนที่ต้องคดีทุจริตมีอำนาจสูงสุดในการจัดตั้งรัฐบาล